สุดอับอายขายขี้หน้าค่ะ ธนาคารโลกขยี้เละ ครูเขมรเงินเดือนสูงแต่โง่ค่ะ จากที่ก่อนหน้านี้นะธนาคารโลกเคยอนุมัติสินเชื่อและเงินช่วยเหลือมูลค่ารวม 105 ล้านดอลลาร์สหรัฐ เพื่อสนับสนุนโครงการพัฒนาการศึกษาในกัมพูชา ซึ่งคาดว่าจะช่วยเหลือเด็กได้กว่า 1.7 ล้านคน ธนาคารโลกระบุว่าเงินจำนวนดังกล่าวประกอบด้วยสินเชื่อ 100 ล้านดอลลาร์ และเงินช่วยเหลือมูลค่า 5 ล้านดอลลาร์ จะถูกใช้เพื่อส่งเสริมทักษะพื้นฐานด้านการอ่านออกเขียนได้ และการคำนวณในโรงเรียนประถมศึกษาทั่วกัมพูชา สำนักข่าวซินหัวยังรายงานด้วยว่า โครงการดังกล่าวนี้ยังจะขยายการเข้าถึงการศึกษาในช่วงปฐมวัยและบริการดูแลเด็ก ปรับปรุงคุณภาพการสอน ยกระดับโครงสร้างพื้นฐานของโรงเรียน และยังเสริมสร้างระบบการจัดการศึกษาให้แข็งแกร่งยิ่งขึ้นอีกด้วย แต่ล่าสุดค่ะ ธนาคารโลกออกมาเผยแพร่รายงาน 2 ฉบับในวันที่ 25 พฤศจิกายน ซึ่งระบุบอกว่ากัมพูชาจำเป็นต้องเพิ่มความพยายามในการพัฒนาคุณภาพการสอน แม้ว่าจะมีความก้าวหน้าในการนำเด็กเข้าสู่ระบบการศึกษาก็ตาม ทั้งนี้นะคะรายงานของธนาคารโลกได้ทำการประเมินทั้งคุณภาพ แล้วก็ปริมาณการสอนในโรงเรียนประถมศึกษา พร้อมทั้งระบุขั้นตอนในการเสริมสร้างทักษะการอ่านออกเขียนได้และการคำนวณขั้นพื้นฐาน โดยทาเนียเมเยอร์ ผู้จัดการธนาคารโลกประจำกัมพูชากล่าวบอกว่า การลงทุนในครูผู้สอนและการปรับปรุงเวลาเรียน จะทำให้กัมพูชาสามารถมอบการศึกษาที่ดีขึ้นให้แก่เด็กๆ และสร้างกำลังแรงงานที่มีความสามารถในการแข่งขันมากขึ้น โดยรายงานระบุบอกว่า แม้ว่าเงินเดือนครูที่สูงขึ้น จะดึงดูดให้นักเรียนที่จบมัธยมปลายและมีผลการเรียนดี อยากสมัครเรียนต่อเพื่อเป็นครูมากขึ้น แต่ทักษะการสอนและความรู้ในวิชาต่างๆในห้องเรียนกลับยังไม่ได้รับการพัฒนา เพื่อปรับปรุงผลสัมฤทธิ์ทางด้านการเรียน ธนาคารโลกได้เรียกร้องให้ลงทุนเพิ่มเติม เพื่อฝึกอบรมครูทั้งก่อนและระหว่างการปฏิบัติงาน พร้อมทั้งแนะนำแนวทางการปฏิบัติที่มีประสิทธิผล อย่างเช่นการลดการขาดงานของครู การลดการปิดโรงเรียนโดยพลการ และเพิ่มจำนวนสัปดาห์การสอนในแต่ละปีการศึกษาเป็นต้นค่ะ แต่กัมพูชาจะนำเงินจากไหนมาลงทุนเพื่อพัฒนาการศึกษาเพิ่มกันล่ะ นั่นคือปัญหาค่ะ ไม่ว่าจะขยับตัวทำอะไรกัมพูชามักจะขอเงินจากประเทศอื่นเสมอ สมชื่อขอทานระดับโลกจริงๆค่ะ และไม่เพียงเท่านี้ เงินทุนก่อนหน้า 100 ล้านดอลลาร์สหรัฐ คาดว่าน่าจะหมดไปแล้วกับการใช้เงินไปกับหน่วยลับพิทักษ์ฮุนเซน BHQ หรือแม้แต่การระดมกำลังพลทหารและยุทโธปกรณ์ของเขมร เพื่อที่จะต่อสู้กับประเทศไทย แล้วกัมพูชาจะหาเงินจากไหน เพื่อมาเพิ่มเติมความรู้ความสามารถของระบบการศึกษาในกัมพูชากันได้ล่ะคะ